Doop de doop de doop de doo. <laughs>
สวัสดีครับวันนี้ผมโก้บ้าเกษตรนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่าน ที่ชมรายการบ้าเกษตรไปดูปลูกอ้อยยังไง3 ไร่รวย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
อะไรคุณเอ่ยรายการอะไรนะ
บ้าเกษตร
บ้าเกษตรเอาชื่อคุณโก้บ้าเกษตรคุณทำอย่างนี้ได้ไง
เอาแล้วก็ต้องเป็นใครอ่ะ
ไม่บ้าเกษตรไง
เอาต้องเป็นพี่ไม้ใช่ไหม
โอ้ คุณถอนคำพูดนี้นะไม่งั้นผมฟ้องคุณนะคุณโก้
อ๋อโอเคโอเค
ถอยไป เชิญดิเชิญดิพิธีกรหลักเชิญ
สวัสดีครับพี่ไม้ครับเชิญเชิญเชิญครับเชิญเชิญ
โอ้ดีมากดีมากไปเลย นะครับสวัสดีครับนะครับผมลุงไม้บ้าเกษตรนะครับพร้อมด้วยคุณโก้นะครับหน้าตาหล่อทีเดียววันนี้เขาจะพาไปพบกับใครเดี๋ยวไปเจอกันครับผม
เดี๋ยวไปเจอกับป้าตุ้มเกษตรกรตัวอย่างของบ้านหนองหัวช้าง
ป้าตุ้ม
ไม่ใช่ก็ถูกแล้วไง
ทำไมถูกแล้วเข้ามาทำไมเนี่ย
ก็พี่โก้เขาเป็นพิธีกรแล้ว
ฮะ
เราตกงานแล้วไง
เอาอีกแล้ว
ขอบคุณมากครับ
นี่ก็รีบขอบคุณ
<laughs>
คุณจะรีบไปไหนให้เขาคุยกันก่อน
ไม่ก็จริงๆเอาพี่โก้มาวันนี้พี่มาทำไมผมยังไม่รู้เลยเนี่ยผมไม่ได้นัดพี่นะวันเนี้ย
มาพอดี
พี่ไม่มีคิววันเนี้ยใครติดต่อใครก่อนเพื่อนมาว่าเฮ้ย เมื่อกี้ไม่มีคิววันเนี้ยของพี่โก้เขาผมเปลี่ยนพิธีกรแล้ว
อันนี้ผมไม่รู้นะครับอันนี้ไม่รู้
หรือยังไงเราจะ
ผมไม่รู้
งั้นให้โอกาสอีกตัวอีกเทปนึงให้โอกาสอีกเทปนึง
ก็บอกกันดีๆก็ได้
อ่ะอีกเทปนึงเทปป่ะพี่โก้พาจับไปมาอีกเทปนะอีกเทปนึงถ้าไม่ดีเทปนี้นะ ออก
ไปเดี๋ยวเราไปดูไปพาไปหาป้าตุ้มกันไม่ต้องเสียใจ อีกคลิปหนึ่งเขาให้อีกคลิปหนึ่ง สวัสดีครับแม่ตุ้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับแม่ตุ้ม
จ้าสวัสดีจ้า
เฮ้ยผมอยู่ตรงไหนดี อ๋ออยู่ตรงกลางเลย พ่อตุ้ม
แม่ต้มจ้า
พ่
พ่อสมศักดิ์จ้า
อตุ้ม แล้วพ่อชื่ออะไรนะ
สมศักดิ์
สมศักดิ์
พ่อสมศักดิ์นะครับโอ้โหนี่ชื่อเสียงที่โด่งดังมากคุณเคยได้ยินชื่อสมศักดิ์ไหม
สมศักดิ์เทพสุทิน
โอ้คุณจะพูดนามสกุลทำไม โอ้โห
ก็
เดือดร้อนไปถึงคนผมไม่เกี่ยวนะผมบอกก่อน
ดังสุดในละแวกนี้ไง
นะครับวันนี้นะครับผมมาพามาพบกับคุณพ่อสมศักดิ์
คุณแม่ตุ้ม
กับคุณแม่ตุ้ม
ครับเกษตรกรตัวอย่างของเรา
ครับผมนะครับ
ที่บอกว่าปลูกอ้อย3 ไร่ทำยังไงรวย
นี่ผมว่าท่านผู้ชมนะครับผมว่าท่านผู้ชมต้องอึ้งแน่นอนเลยเพราะว่าหายากมากเลยท่านผู้ชมใจจดใจจ่อดูรายการบ้าเกษตรเพราะว่าอยากจะได้สาระความรู้ในการปลูกอ้อยแล้วได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและราคาดีคุณภาพสูงพ่อตุ้มโอ้ยแม่ตุ้ม
จ้า จ้า
แม่ตุ้มครับบอกหน่อยนึงพ่ออะไรนะ
สมศักดิ์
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 พ่อสมศักดิ์เข้ามาหน่อยนึงพ่อ
จ้า
โอเค
สมศักดิ์ พ่อสมศักดิ์ครับเทคนิคในการเตรียมการปลูกอ้อยเนี่ยครับเตรียมดินยังไงพ่อ
จ้าใช่ ไถพรวนดินจ้า
ใช้พรวนดิน
แล้วก็ใส่ปุ๋ยเพิ่นกับเศษสามชานะรองพื้นจ้า
โอ้เราลองพื้นไปพร้อมปลูกเลย
จ้า
แล้วพันธุ์อ้อยน่ะเราเตรียมยังไงพันธุ์อ้อย
พันอ้อยก็เอาอ้อยตะของเป็นอ้อย
ไม่ก็ เอา
ไอ้ขอนแก่น ครับ
เอาแล้วทำไมเอาอ้อยเจ้าของไม่ไปเอาอ้อยคนอื่นอ้อยคนอื่นคุณภาพดีๆมีไหม
พันธุ์ขอนแก่น เอามา
<laughs> มีครับแต่ว่า
แต่สู้ของเราไม่ได้
ครับ
จ้ะของอื่น
โอ้โห สุดยอดเลย
ต้น ต้นทุนมันลดนะครับของเจ้าของครับ
อ๋อ
ต้นทุนลดจ้ะ
ต้นทุนมันสูง
ครับ
แล้วก็เราเตรียมดินให้ดีแล้ว
ครับ
จ้ะ
ต้องเอาพันธุ์อ้อยที่ดี
จ้ะ
ครับครับ
แล้วเทคนิคที่ดีคืออะไรครับ
คือเกษตรสามช่านี่จะรองพื้นจ้ะแล้วก็พอโตแตกหน่อเราก็ฉีดฮอร์โมนใช้เพิ่นจ้ะ
ครับ เราใช้ขีดฮอร์โมนมันแตกครับ
โอ้ใช่เพลิน
ครับครับ
จ้ะ
จนไม่รู้ว่าใช่ไปกี่ขวดแล้วเพลินไปเลย
<laughs> มันแตกครับมันแตก
จ้ะ
เป็นไงคุณภาพดีขึ้นเหรอ
เพื่อนี้
จ้ะ
ครับครับ
เอาแล้วใครเป็นคนแนะนำพ่อกับแม่
ก็เซลล์ที่กระบาลนะครับ
เซล ล์กับบ้านนะจ้ะ
เทลกับบ้านเอาแล้วคนนี้เป็นใครเนี่ย
จ้ะ โอ้
ผมพุ่มกับจู้
โอ้ครับ ผมบอกเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับผมไม่เกี่ยวนะครับ คือนิ้วไหนเสียก็ตัดนิ้วนั้นทิ้งนะครับผมไม่เกี่ยวผมบอกเลยลุงไม้บ้าเถื่อนไม่เกี่ยวนะครับ
ผมเป็นตัวแทนของบริษัท
อ๋อเป็นตัวแทนของบริษัท
เป็นตัวแทนของบริษัท มาส่งเสริมการเกษตรให้คุณแม่
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวลักษณะคุณเนี่ยน่าจะเป็นพระเอกหนังคุณจะมาส่งเสริมได้ไงเนี่ยคุณส่งเสริมยังไง
ผมส่งพนักงานที่ส่งเสริมมา
อ๋อ
อ๋อ
ให้
มาพูดอะไรกับเขา
มาเข้ามาให้ความรู้อะไรบ้างครับคุณแม่
เขามาให้แบบว่า ให้แนะนำใช้
ใช้ปุ๋ยยังไง
เพิ่น
ครับ
จ้ะ
ครับเป็นปุ๋ยรองพื้นนี่เป็นปุ๋ยตาเกษตรธรรมชาติใช่ไหม
จ้ะ
ครับครับ
เป็นกลุ่มปุ๋ยของกลุ่มปุ๋ยธาตุอาหารรอง
ครับ
จ้ะ
อ๋อครับรองพื้นเตรียมดิน
ครับ
จ้ะ
นะครับแล้วก็ใช้ท่อนมันที่
ทอนพันธุ์ที่
พี่ไม้
ฮะ
ถามเมื่อกี้คือท่อนพันธุ์
อ๋อของ
ข
ของ
อนแก่นสามครับ
ครับขอนแก่น
ขอนแก่น3ใช้ท่านใช้พันธุ์อุดรไม่ได้
ไม่ได้จ้ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
โคราชไม่ได้
จ้ะ
ศรีเกษบุรีรัมย์ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้
จ้ะ
ต้องของขอนแก่นอย่างเดียว
เอาขอน จ้ะขอนแก่น
ครับ
โอ้เป็นไงดีไหม
สาม
ลำใหญ่
ครับครับ
ลำไยจ้ะ
สมบูรณ์ดี
เนี่ยแบบเห็นนี่เลยครับ
แล้วโรคมีไหมโรคมีไหม
ไม
ไม่ม่ี
มี
ไม่เมื่อก่อนนี้ที่ไม่มาใช้ของเขาเนี่ยมีโรคไหม
มีครับมีครับ
ส่วนมากโรคอ้อยคือโรคอะไรพ่อ
หนอนน่ะหนอนเย็บ
นอนกอจ้ะ
หนอนกอน่ะมันจะทำให้
โอ้หนอนกอ
อ้อยขาว
อ้อย ขาวอะไรกันนี่
แต่พอมาใช้เพิ่นแล้วอ้อยต้นอ้อยแข็งแรงจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
แข็งแรงแล้วก็แบบ ตอนที่แรกไม่ใช่นะได้แค่ไร่ละ17 ตันตอนนี้ได้ไร่ละ28 ตัน
โอ้โห สุดยอด
ครับครับ
นี่
อันนี้มันกี่เดือนแล้วครับ
ได้
เฮ้ย
อ้อยครับ
จะบ้าเหรอ
เอ้า
คุณดูก่อนดิ
อ๋ออ้อย
ประมาณ4 เดือนเนี่ยมั้ง
อ๋อ
แม่หล่อแล้วยังมาแย่งขำอีก
4 เดือน มัน4 เดือนกว่าๆแล้วครับ
โอ้ตายแล้ว
4 เดือนกว่าๆอ๋ออันนี้ปลูกอ้อยนี่ไม่ได้ผลนะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอ้อยไม่มีผล
นี่ไปคุยกับผมหลังกล้องมา คุยกับผมหลังกล้องดีกว่าแม่อยากจะพูดด้วยนะหลังกล้องกันเลยแม่มันจะได้ผลยังไงมันไม่มีผลน้อย
ครับ
ถ้าเกิดอยากให้ผลก็ต้องไปใช้กับมะม่วง
ครับ
ค่ะ
กับอะไรนะไอ้พวกที่มีผล
อ๋ออันนี้ใช้กับอ้อยจะไม่ได้ผล
โอ้ ใช่
ได้อะไรคุณแม่ได้ตังค์เนาะ
แม่
ได้ตังค์ครับ
ได้ตังค์จ้ะ
ได้ตังค์โอ้
ได้ตังค์
ได้ดังได้ความสบายใจเพราะปีหนึ่งทำได้กี่ครั้งครั้งเดียว
โห
จ้ะ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นแล้วทำไงนะเขามาพูดยังไงได้เปลี่ยนใจมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเขา
ก็แบบเขา
ตอนแรกกับผมก็ไม่ได้ลองหรอกเพราะที่ว่าพอไอ้หลานมาบอกว่าลองดู
เซลล์มาบอกดู
พอตอน อ้อยประมาณสัก เดือนก็กลัวน่ะพอเริ่มแตกกอใช่ไหมล่ะครับ
ครับผม
ลองแบบไหนได้ก็มันก็ไม่แตกกอน่ะนี่ที่นี่ผมเอาตัวนี้มาฉีดน่ะ มันจะแตกมันจะทำให้เขียวมันจะแตกมากเลยนะครับ
นั่นอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะครับดูสิครับเห็นไหมนี่คือการันตีนะครับไม่ได้เตรียมไม่ได้บอกเพราะฉะนั้นนะครับมีตั้งแต่ความจริง
ไม่ ต้องบอกเลยว่า ผมเรียนรู้ผมรู้เลยครับ
น่านเห็นไหมนะคือนี่แหละครับของจริง
ครับ
เรียนรู้เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องดี
จ้ะ
ครับ
หนึ่งดินต้องดี
ครับ
จ้ะ
สองพันต้องดี
ครับ
จ้ะ
สามต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ดีมาช่วยเสริมเหมือนกับเรากินข้าว
ครับครับ ครับ
แล้วก็ต้องมีอาหารหวานคาวใช่ไหมต้องให้กิน
ใช่
อาหารให้ครบ5
แม่
หมู่เพราะว่าอ้อยและต้นพืชการเจริญเติบโตมันต้องการแร่ธาตุ
ใช่ใช่ครับ
จ้ะ
แร่อะไรนะแร่ธาตุ
แร่ธาตุ
ที่ครบถ้วน
ครับ
ทางโรงงาน
และสมบูรณ์
เขายังโทรมาถามผมเลยนะ ว่า ลูกไร่น่ะทำยังไงถึงได้ไร่ละเกือบ30 ตันน่ะเขาโทรถามผมนะ
แล้วบอกเขาไหม
ผมก็บอกว่าผมก็มีผลิตภัณฑ์ใช่เพื่อนของผมอะไรที่ว่าเซลล์เขามาอันนี้ผมก็บอกเขากันนี่แหละ
ใช่เพิ่น
เดี๋ยวตอนแรกนั่งคุยกับแม่บอกว่าอยู่บ้านเนี่ยบอกว่า ไอ้แม่คุณพ่อไปไหนล่ะคุณพ่อไปไหนบอกพ่อขี้อายดูแค่พ่อพูดเยอะกว่าแม่อีกโอ้ให้ความรู้ดีมากเลยวันนี้
พ่อขี้อาย แกภูมิใจครับพี่ไม้ปกติอ้อย4 เดือนเนี่ยปกติผมเห็นอยู่แค่นี้
ครับผม
ครับ
โอ้อันนี้ดูท่วมหัว
ครับ
ครับ4 เดือน
4 เดือนปกติอ้อยนี่ปลูกกี่เดือนตัดได้
เพราะว่ามันจะต้องไปเริ่มตัดพวก ประมาณเดือนพฤศจิกาไปปลายเดือนนะครับเขาธันวาน่ะ
แล้วรวมทั้งหมดกี่เดือนตัด
ประมาณกี่เดือนครับ
ประมาณปีได้ไหม
ครับมันจะขวบปีเลยครับ
เกือบปี
โอ้จะ
ชนขวบ
ครับ
ขวบปีประมาณ 11ประมาณ11
มันจะต้องชนขวบนะครับ
เดือนนะ
ครับครับประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นนี่ตอนนี้จักเดือน
อันนี้ประมาณ4 เดือนกว่าๆอยู่ครับ
4 เดือน
4 เดือนนี่โอ้โหกี่เม็ดเนี่ยประมาณ3 เม็ดได้
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับประมาณ2-3
3 เม็ดได้
เมตรได้
นี่แค่4 เดือน
ครับ
คุณไปดูตอนที่11 12 เดือนจะอยู่แค่นี้
ปูเลยไหม
เอาก็ตัดไง
ตัดใช่ไหม
ตัดแล้วก็ต้องเอาลงมากองไว้เพราะว่าเราจะไปตั้งเป็นกอขึ้นไปส่งโรงงานได้ไง
อ๋อ
มองหน้าเหมือนจะมีเรื่องนะ
งงกำลังงง
ยังไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณพ่
ครับ
สมศักดิ์
อสมศักดิ์
สมศักดิ์ไม่ต้องเอ่ยนามสกุลเนาะ
ครับ ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องเดี๋ยวจะสร้างความเดือดร้อนให้บ้าเกษตรไม่ต้องเอ่ยนามสกุลเลยต้อง
ไม่ต้องนะ
ครับ
ขอบคุณคุณพ่อสมศักดิ์
ครับครับครับ
ครับอันนี้คุณแม่ตุ้ม
คุณแม่ตุ้ม
ครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่โจ้ด้วย
พี่โก้ครับโก้ชื่อจริงชื่อโก้ครับโก้ครับ
โอ้พี่โก้นะครับพี่โก้แล้วพี่อีกคนหนึ่งชื่ออะไรเนี่ย
โดครับโด
โอ้
พี่โด
พี่โก้พี่โดเขาเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
พี่โก้พี่โดเป็นน้องชายของผู้กำกับโจ้
โอ้โหแม่ฮาจริงๆเชียวครับท่านผู้ชมครับผมได้ลำบากใจเลยอย่าเอ่ยนามสกุลเด็ดขาดนะขอบคุณทุกท่านเลยครับ
ครับ
ครับ
จ้า
ครับครับ
ขอบคุณครับ
จ้า
ครับ
และท้ายสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้คือผู้อุปถัมภ์รายการคือนะครับ
จ้า
เป็นผู้อุปถัมภ์รายการบ้าเกษตรของเรานะครับ
จ้า
บริษัทฟ้าอรุณนะครับต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับสวัสดี
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ
ไม่แกล้งอีกแล้ว
สับสน
ไม่แกล้งอีกแล้วเหรอ
แกล้งอะไรอ่ะ
ไม่มีเกมอีกแล้วเหรอ
เกมอะไรอ่ะ
ทำไมเรารวบรัดตลอดไม่เคยมีเกมอะไรเลยเดี๋ยวนี้เรากลัวป่ะ เรากลัวป่ะเราไม่อยากเล่นเกมหรืออะไร
คนอย่างผมเคยกลัวใครอะ
เราแบบพอเนี่ยถึงเวลาจบตัดเลิกไม่มีเกมอะไรไม่ต้องเข้าเกมอะไรเดี๋ยวนี้
ไม่มีเกมมันไม่ได้อยู่กับผม
ฮะ
อยู่กับเจ้าของสวนเจ้าของสวนเขาไม่ต้องการให้มีเกมไม่อยากให้คนมาทำร้ายผมโดนมาเยอะผมเจ็บมาเยอะคุณเคยดูสมจิตจงจอหอเจ็บมาเยอะโดนมาเยอะ
สองเทปนะสองเทปแล้ว
เขา ทำไมฮะสองเทปแล้ว
ไม่ได้แกล้งสองเทปแล้วงุน
นี่ โอ้งุนงิดเหรอ
ไม่พอใจ
นนเข้าไปกลางป่าไว้เลยนะ
ไม่พอใจ
ไปช่วยเหลือตัวเองก่อนไป <laughs> ไประบายก่อนพอแล้วพอแล้วนะครับโอ้โห สุดยอดครับ